อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ผมอับดุลวาเฮด นักศึกษาโครงการสันติชนรุ่นที่ เจ็ด ครับ ผมได้มีโอกาส พูดคุยกับ muslim มะคนหนึ่งผ่านโซเชียลแลกเปลี่ยนทัศนคติกันในเรื่องศาสนา จนทำให้ผมเริ่มชอบในตัวเธอ แต่ความชอบของผมมันมากเกินไป จนทำให้เธออึดอัด และเธอก็ขอให้ผมเว้นระยะห่างจากเธอ และแนะนำให้ผมมาศึกษาที่โครงการสันติชนครับ ระหว่างที่เรียนผมก็ได้เข้าใจในเรื่องศาสนามากขึ้น ว่าความรักไม่ได้มีแค่รักชอบ แต่ต้องมีศาสนาเป็นทางนำในการดำเนินชีวิต เรียนมาถึงสัปดาห์ที่สิบ อาเจ๊ก็ได้ตั้งคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า คนเราเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน มันทำให้ผมได้นึกถึงในวัยเด็ก เพราะคำถามนี้ผมเคยตั้งไว้กับตัวเอง และผมก็ได้คำตอบว่าคนเราเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน ผมเลยตัดสินใจเข้ารับอิสลามในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา ปี สองห้าหกเจ็ด หลังจากที่ได้รับ ผมก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบใน muslim มันไม่ได้ยากเกิน ตอน ตอนที่ผมยังไม่ได้รับ มันใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์บรรจง ครูต้อย และสสะ สตาฟทุก ทุกคนเลยครับ ผมรู้สึกได้รับความรัก ความอบอุ่น ความให้ความรู้ความเข้าใจในศาสนา หลังจากที่ผมเรียนจบผมก็ได้ ผมยังอยากที่จะเรียนภาษาอาหรับต่อ เพราะจะได้ใช้ในการอ่านกุรอานได้ ก็ขอขอบคุณอาจารย์บรรจง ครูต้อย และสตาฟทุกคนมากๆเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ